นี่วัน
อย่าว่าวันพฤหัสเลย
พุธ
กำลังสิสบายใจ
วันพุธ วันนี้วันพุธใส่ชุดกีฬา
วันพุธโรงเรียนข้อยใส่ชุดลูกเสือเดะ
เอ้า อันนั้นโรงเรียน ใหญ่เนาะ โรงเรียนวิทยาเนาะ ป้าติ๋วเขาก็ใส่ลูกเสือคือกันล่ะวันพุธ
วันพุธใส่ชุดกีฬาจ้ะ
พฤหัสจั่งใส่ชุดกีฬาแม่นบ่
อืม อืม
วันพฤหัสใส่ชุดโปโล
อิหยังชุด โปโล
ชุดเสื้อคือเสื้อช็อปนี่ เป็นเสื้อของโรงเรียน
เออ ก็นั่นล่ะ เป็นอั่นคือจั่งเสื้อนักเรียนนี่แม่นบ่ แม่นบ่
วันศุกร์ใส่เสื้อวัฒนธรรม
แต่ว่า สีใดก็แล้วแต่ของอั่นโรงเรียนแม่นบ่
แม่น
เออ
โรงเรียนข้อยมีสามสี ม.ต้น สีแดง โอ้ ม.ประถมสีแดง ม.ต้น สีชมพู ม.ปลายสีเหลือง
โอ๊ย ก็สิหลายสีโพด
แม่เลี้ยงไอ้เปียกไอ้ปักมาแต่หน่อยนะครับวันพุธ วันพุธใส่ชุดกีฬา
แม่แต่โรงเรียนหนู
บ่ อันนั้นมันโรงเรียนอั่น เขาเอิ้นว่าอิหยังวะ
เรียนสายสามัญ
มันบ่แม่นโรงเรียนใหญ่แหม พวกโรงเรียน
โรงเรียนประถม
เออ โรงเรียนตำบล โรงเรียนอิหยังน่ะ
แต่โรงเรียนหนู บ่มีชุดพื้นบ้านเดะแม่ วันศุกร์ใส่ชุดนักเรียน
แต่งตัวหายามมื้อเช้ามีความสุขคือจั่งตัวเลี้ยงเด็กน้อย อาบแป้งปุยรวย อาบน้ำแล้วใส่ชุดกางเกงแดง เสื้อขาว ติดกระดุมมีเสื้อกั๊กข้างนอก
กินข้าวแลงนำกันครับพี่น้อง กับก๋วยเตี๋ยวกับตำบักหุ่งกับแมงวันเขียว แซ่บแซ่บ ช่วงนี้แมงวันเขียวเริ่มออกระบาดบ่น้อ คือเริ่ม เห็นดู๋แล้ว
วันเกี่ยวแซ่บ
แม่แต่นักเรียน ม.ต้น โรงเรียนหนูเท่แท้เดะ แขนยาวผูกเนกไท
เนาะ
อื้อหือ แล้วบ่น้อนี่น้อ
ไม่บุญนะหัว ยายยายวันหยังมาดิยายยายก็ใส่ชุดให้หลาแบบนี้ยาย ยายหลงมาอะไรอีบุญ บอกแล้วหัวพร้อม ยายก็ใส่ชุดให้หลาแบบนี้ อ๋อจนตาพักหนึ่งหลัง
ลักษณะแบบนี้ซ้อกุ้งต้องตอกสมออย่างแน่นอน
ทำไมมันตอกแล้ว
<coughs> ลมบ่ค่อยเลยเดะนี่
แม่รู้บ่มื้อหนึ่งไฟดับ
ลมหน้าหนาว
บ่ได้รีดเสื้อผ้าไว้แต่ยามกลางคืน สาลี่เอาเตารีดไปข้างเตาแก๊ส
อืม มันห่อนมันห่อนบอก
แล้วก็เอามารีด
อ่ะเด้อลูกเอ้ยกินก๋วยเตี๋ยวตำบักหุ่ง
มากินข้าว
มีแต่ก๋วยเตี๋ยวกับตำบักหุ่งแหละหน้างาน
ก๋วยเตี๋ยวประมาณ10ร้าน อาหารตามสั่งบ่มีจักร้าน
ก็เอิญผู้บ่าวกินข้าวนะครับว่าไก่ไป
โอ๊ยอ้าย
ไหลแห้งเลยล่ะตอนนี้น้ำไหลทะลุปุกปุง
แม่นแม่
โอ้ยอาบน้ำมาบรรทาขี้มหนาเข่งหนา หนาเข่งมันเป็นหนังกล่อง
เออเส้นเล็กเป็นตาทรงเป็นตากินง่ายอยู่แนมเบิ่งมันบ่เป็นแบบ ก้อนก้อนปานใดแหม
เอ้า แม่ก็ขยี้ออกแล้วที่แรกก็เป็นก้อนแล้ว
บ่
ที่หลังก็จับกันเป็นก้อนนะแม่ก็ สะออกขยี้ออก
ถ้าเป็นก้อนแล้วก็เป็นชิ้นใหญ่ๆอืดๆนั่นโอ้ ผมกิน
บ่บางอันก็ยิ้มบ่ออกเลย
กินบ่เป็นเลยเออ บางอันมันจับก้อนแข็งกระดือเลยเดะ หึเส้นฟง
เห็นว่าตาก็ยายแล้วเดี๋ยวโทรมาหาอยู่มื้อนี้ อยู่จังไดลมแห้งคักแท้มัน โอ้ยเอ็ดยโสบ่ไกลกันสิบ่ลงคือกันแม่นบ่
ยายหนูอาบน้ำบ่น้อ
มันอาบแต่เว้นหั่น
มันยโสก่อนจั่งร้อยเอ็ดอยู่บ่ถ้า นับมาตั้งแต่ฝั่งลาว
มันก็สิยโสก่อนตัว
อำนาจยโสเนาะ
แล้วแต่
อำนาจนี่อยู่เทิงยโสแม่นบ่
นับมาแต่ทางมุกดาหารนครพนม สกลนคร
แม่ปีกายยายหนูมี เลาหนาวหลายเลาบ่อาบน้ำ3มื้อ
โอ๊ยอย่าว่าแต่3มื้อ เป็นอาทิตย์พู้นผู้เฒ่าลางเที่ยถ้ามันหนาวแรงเขาเจ้าบ่อาบเลยเดะ
ร่างกายเลามันบ่ปกติ
ตากับยายนี่อาบตลอดเด้อแต่ว่าอาบแต่เว้นซื่อๆอาบแต่11 โมงจะบ่าย 2
แม่ก็คิดเอาว่าเลาอาบเที่ยงเลาสิซัก แล้วไปไล่ตาดังไฟให้ผิงตอนเที่ยง
ถ้าผมอยู่เรือนหนาวคักคัก4-5มื้อผมก็บ่อาบคือกันเดะ
อีหลี
จนรู้สึกกุยพู้นจั่งไปอาบ <laughs>
บ่เป็นตาหากเนาะ
แม่หนาวปานใดหนูก็อาบน้ำมื้อละสองเทื่อเดะ เช้าแลง
บ่มันรู้สึกถ้าเราไปอาบคือจั่งมันสิช็อกนี่ล่ะ
บ่ เราเทน้ำลงไปปุ๊บแฮ่งเย็นเย็นแฮ่งแต่มีแรงหน้าหนาวนี่
บ่บ่บ่เคยมีแรงจักเทื่อ
ว่าแม่นได้ขึ้นสวรรค์พู้นล่ะ
โตลงไปแล้วมันก็เป็นอายบัดเป็นควันขึ้นมาจากตัวบัด คือจั่งเรา อั่น เอาน้ำไปดับไฟนี่
ผู้สาวกำลังสิมักเขาเลยบ่มักเขาเบิ่งคลิป ว่าบ่อาบน้ำ4 มื้อต่อกัน
อันนั้นมัน อดีต
ปัจจุบันก็เป็น
ปัจจุบันอาบเดะ
อาบอยู่เพราะว่าสังคมมันบังคับ
อืม
คันอยู่เรือนก็บ่อาบ ข้อยเบิ่งสภาพเจ้าแล้ว เจ้ามาอยู่ในสภาพที่มีแต่คนอาบน้ำไง
บ่ ถ้ามันบ่หนาวจั่งซี้อาบอยู่ อันนี้มันบ่หนาวมันลมซื่อซื่อ
มะนาว
คันเจ้าไปอยู่กับไอ้แซมเจ้าบ่อาบแน่นอน
แน่ หาแบบพี่
<laughs> หาพาดพิงเลา
เออ
อีหลีไอ้แซมเลาก็เป็นคนขี้หนาวคือเจ้านี่ พี่กายเลาว่าไผสิอาบก็อาบโลดเด้ออ้ายบ่อาบแล้วอ้ายสิตายแล้วสิช็อกตายแล้วเลาว่าจั่งซี้ เลาย่างถือคุเลาก็หนาว
เอาลางเทื่อมันรู้สึกบ่ไหวเดะ
บ่ว่าลางคนร่างกายมันบ่ให้อีหลี
ถ้าแม่นพี่ไอ้ล่ะ
3 มื้อพู้น พี่ไอ้น่ะ3 มื้อ เลาหนาวลื่นบ้านลื่นเมือง ปีกายเลาไล่ข้อยไปหอบผ้าห่มอยู่เทิงรถบัสมาห่มให้เลาสามผืน แล้วเลาก็ตื่นขึ้นมาเลาก็บ่อาบน้ำ ค่ำมาเลาก็บ่อาบน้ำ มื้ออื่นเช้ามาเลาก็ยังบ่อาบ เลารออาบค่ำมื้อใหม่อีก
ไคอยู่มื้อนี้ลมเข้าหลังเวที บ่เข้าเต็นท์ เต็นท์ก็สิ
ถ้าเอาซื้ออย่างก็มาเสียว แม่กินบ่เป็นหาย
มันบ่มีแนวซื้อ มันมีส่ำนี้อีหลี นี่แล้วก็
แม่
อั่น
คันว่ามันเผาหอมกุ้มโลกอยู่ก็บ่ทันสุก
แล้วก็ปิ้ง ปิ้งปลาหมึก
บ่
หนูย่างสามรอบมันเผาก็ยังบ่สุก
หัวบักใหญ่หนึ่งเดะแม่
มาแล้ว
หัวส่ำแข้งนี่ล่ะมันเผา
มาแรงเจอกับแม่เดี๋ยว เข้าหลังหานแล้วก่อนค่ำๆก่อน
ทันบ่ล่ะ ทันคนบ่ล่ะ
ทัน
หน้าหนาวหนาวกินมันเผาข้าวจี่ อู้
อืม
เลิศ
ผมอยากมันสำปะหลังเชื่อมน่ะแหมแม่
อืม
คือสิแซ่บดีวะ
ตลาดนี่
บ่ค่อยเห็นเขาขายอยู่ไสเลย มัน
มันเฮ็ดยากเดะ
เออ มันบ่คือของหวานแนวอื่นแหม
ข้อยคือเคยเฮ็ดกินอยู่เดะล่ะ
แม่มาซื้อกินอยู่ตะกี้
เอาละครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ
ถุงละ 20 บาท
แม่บ้านหนูปลูกไว้
พี่น้องครับ
ก็เฮ็ดกิน
อย่าลืมนะครับมื้อแลงวัดบ้านขวาว
แต่มันบ่แม่นมันสำปะหลังแม่ มันเป็นมัน
ตำบล
3 นาทีนะ
ทุ่งกุลาอำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด